กรี๊ดเลยแบมแบมลิซ่าติดอันดับ top 10 คนดังเกาหลีที่มีเครื่องประดับแพงที่สุด 2 ไอดอลเคป๊อปชาวไทยติด top 10 คนดังที่ครอบครองเครื่องประดับที่มีมูลค่ามากที่สุดในเกาหลีท่ามกลางเหล่าดาราเกาหลี ดังรายชื่อต่อไปนี้ คิมแตฮี EGR คิมนายอง นัมกงมิน แบมแบม ลิซ่า คิมฮเยซู ซูจี ชเวซึงอู จางวอนยอง แบมแบมเจ้าของนาฬิกาที่ใช่ว่ามีเงินอย่างเดียวแล้วจะซื้อได้ นาฬิกาแต่ละเรือนคือเจ้าตัวใส่เป็นแฟชั่นในชีวิตประจำวันจริง และซื้อด้วยตัวเอง ไม่ใช่สปอนเซอร์จัดหาให้ ไม่ใช่การโฆษณา อย่างเรือนของปาเต็กฟิลิปที่เป็นแบรนด์สวิสมีชื่อเสียงหาซื้อยากมาก ต้องติดต่อกันวงใน ใช่ว่าแค่มีเงินก็ซื้อได้ ต้องผ่านการคัดเกณฑ์ข้อมูลและชื่อเสียง สมกับฉายาเจ้าชายไทยจริงๆ โดยแบรนด์เครื่องประดับที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ติด top 10 อย่างบุลการี แบรนด์เครื่องประดับชั้นสูงแห่งอิตาลี ก็ได้เลือกลิซ่านั่งแท่น Global Brand Ambassador ประจำแบรนด์ไปแล้วเรียบร้อย บุลการี Serpenti Metamorphosis สร้อยคอเพชร 200 กะรัต ดีไซน์รูปงูมูลค่า 30 ล้านบาท ใครคุ้นๆกับสร้อยคอที่ท่านประธานให้กับราเอลจากซีรีส์ If ที่กำลังออนแอร์อยู่ไหมเอ่ย ขอบอกว่าแบรนด์เดียวกันนะคะ